สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับ วันนี้จะพามาชมอัญมณีสวยงามอีกนะครับเป็นพลอยในตระกูลคอรันดัมนะครับผมพลอยในตระกูลคอรันดัมที่เห็นกองอยู่ด้านหน้านี้ใช่หมดเลยครับผมตัวนี้ ที่จะเอามาแนะนำในวันนี้เป็นพลอย Star Sapphire นะครับเป็นพลอย Sapphire เป็นพลอยในตระกูลคอรันดัมมีความแข็งในระดับเก้านะครับมีความแข็งในระดับเก้าเนี่ย ที่เห็นอยู่ในขณะนี้แต่เป็นพลอย star ของแอฟริกานะครับผม ระหว่างพลอย star แอฟริกากับพลอย star ของจันทร์เนี่ยอันไหนมันจะสวยกว่ากันนะครับผม ผมเอาพลอย star จันทบุรีนะครับผมเป็นพลอยไทยเนี่ยมันจะสวยกว่าผมเอาลงในหลายคลิปแล้วนะครับผมเอาให้ชมนะราคาก็แพงกว่าด้วยแต่วันนี้จะเอามาให้ชมเป็นพลอย star ของ แอฟริกานะครับผม star แอฟริกานี่ก็สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมีขาไหมมีขาเหมือนกันนะครับผมเป็นบางเม็ดนะครับผมอย่างอย่างเดี๋ยวผมจะเอาก้อนอันนี้เป็นพลอยก้อนเข้ามานะครับผมเนี่ยอย่างเม็ดนี้มีขาแน่นอนนะครับผมเพราะมันมีเหลือบเห็นไหมนะครับเนี่ยตัวนี้เม็ดนี้มีขาแน่นอนเลยนะอันนี้ของแอฟริกานะครับผมมีขาจากไหนถ้าเจียระไนออกมาแล้วนะครับผมถ้าเจียระไนมาแล้วมันจะมีขาแบบนี้นะครับผมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นขาแบบนี้แหละครับผม จะต้องเอาเอา ถูกแสงแดดหรือถูกแสงไฟนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไฟไฟไฟฉายส่องให้ดูนะครับผม เนี่ยตัวนี้เห็นไหมครับผม เนี่ยเอาเอาไฟฉายส่องให้ดูนะครับ เนี่ยตัวนี้มันมีขาแบบนี้แหละครับผม แต่ตัวนี้ก็เรียกว่ามีขาเป็นพลอยสตาร์อัญมณีแห่งความรักความสมหวังนะครับผมอัญมณีแห่งความรักความสมหวัง หายากนะครับถ้ามันมีขาอย่างนี้แม้ตั้งแต่ พลอยอันนี้พลอยจันทบุรีนะครับนี่เป็นอย่างเม็ดเม็ดนี้เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเม็ดนี้ที่ผมบอกเอาให้ชมอันนี้เป็นก้อนมันถ้ามันมีเหลือบแบบนี้มันจะมีขานะครับผมอันนี้สังเกตแบบง่ายๆนะครับผมอันมีความแข็งในระดับเก้าเหมือนกันครับรองจากเพชรเพชรมีความแข็งในระดับสิบนะครับผมแต่วันนี้ผมจะเอามาให้ชมพลอยทั้งพลอยก้อนนะครับอันนี้พวกนี้แหละครับพลอยก้อนดิบของมันนะครับผมตัวนี้คือพลอยก้อนดิบของมันนะครับอันนี้ยังไม่เจียระไนและก็พลอยที่เจียระไนแล้วก็คืออยู่วางอยู่ตรงหน้านี้นะครับผมวางอยู่ตรงหน้านี้ น้ำหนักใหญ่อันนี้พลอยของ แอฟริกานี่ราคาจะถูกกว่าพลอยจันทบุรีนะครับผมราคาจะถูกกว่านะครับผมอย่างเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้ผมจะเอา เอาไล่ตั้งแต่เม็ดเล็กๆไปนะครับเม็ดเล็กที่ผมอันนี้คือชุดที่ผมเจียระไนออกมาแล้วนะครับผมอันนี้ขายกะรัตละร้อยบาทขึ้นไปนะครับผมเนี่ยขายกะรัตละร้อยบาทขึ้นไปเดี๋ยวผมจะเอาชั่งให้ดูว่าเม็ดเล็กๆนี้มันหนักประมาณกี่กะรัตนะครับผม หนักประมาณกี่กะรัตเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะครับนะลองทายดูสิครับผมเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะเม็ดเล็กๆอย่างนี้หนักประมาณกี่กะรัตครับผมขายกะรัตละร้อยบาทนะครับผม นะ เม็ดนี้สามกะรัตนะครับ สามจุดห้าห้า สามกะรัตเศษๆนะครับเม็ดนี้สวยนะครับผมเม็ดนี้ก็สวยนะครับผม เม็ดเม็ดนี้ก็สามร้อยบาทนะครับผมอ่ามามาชมอย่างเม็ดนี้ อ่าเม็ดเม็ดนี้เม็ดเม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่ นะ เม็ดนี้ก็สาม สามกะรัตกว่าๆเหมือนกันนะครับผมเม็ดนี้ก็สามกะรัตไซส์เล็กนี่สามกะรัตเกือบทั้งนั้นหมดเลยนะครับเม็ดนี้เป็นรูปทรงหยดน้ำนะครับผม นะเป็นรูปทรงหยดน้ำตัวนี้ออกออก star ออกสีเขียวๆนะครับผมออกไปเป็นทาง green sapphire นะออกไปทาง green sapphire เนี่ยตัวนี้ เม็ดนี้อาจจะหนักหน่อยนะครับผมเม็ดเม็ดนี้ก็สวยนะ เม็ดนี้ถ้าก็คือเจียระไนออกมาจากก้อนพวกพวกแบบนี้ครับผมมันก็เลยสีออกมาแบบนี้เนี่ย เนี่ยสีออกมาออกเขียวเขียวสวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสีเขียวเป็นพลอยสีเขียวเหนียวซับไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาชั่งให้ดูนะครับมันเม็ดประมาณเท่าไหร่นะครับ เม็ดประมาณเท่าไหร่ สิบกะรัตนะครับผมสิบกะรัตนะเม็ดเม็ดเม็ดสิบสิบกะรัตนะฮะอย่างเม็ดเม็ดนี้ก็จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับผม เม็ดนี้ก็สิบกะรัตเหมือนกันครับผม สวยเป็นสีเขียวนะครับผมแต่ถ้าเป็นพลอยจันทบุรีเม็ดอย่างนี้เม็ดสิบกะรัตนี้ก็หลายพันนะครับผมแต่เม็ดละเนี่ยเม็ดนี้ก็สิบกะรัตเหมือนกันนะครับผมเม็ดนี้ก็สิบกะรัตเหมือนกันสีเขียวเขียวนะครับผมอันนี้ก็สีเขียวเขียวเหมือนกันนะครับ star ออกสีเขียวนะครับคล้ายๆกับไพลินเม็ดนี้หกสิบหกกะรัตนะครับผมขายกะรัตละร้อยอย่างเม็ดนี้ก็ พันพันหกนะครับผม แต่ถ้าเป็นพลอยพลอยพลอยจันทบุรีนะครับผมมันจะมันจะสวยต่างกันเนื้อมันจะต่างกันอย่างเม็ดนี้เม็ดนี้มีขานะครับเม็ดนี้เม็ดนี้มีขาเม็ดนี้จะหนักเท่าไหร่นะครับ เม็ดนี้สิบเจ็ดกะรัตเม็ดนี้มีขาที่สวยอย่างนี้สิบเจ็ดกะรัตนี้ก็แพงนะครับผมกะรัตละสามร้อยขึ้นไป สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สองพันกว่าบาทขึ้นไปนะครับผม สองสามพันบาทขึ้นไปตอนนี้เพราะมันมันจะเนื้อเนื้อมันจะต่างกันนะครับผมผมจะ เนี่ยที่ ของของพลอยก้อนอันนี้ของของก้อนของแอฟริกานะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาก้อน อันนี้ก้อนจันทบุรีเนี่ย อันนี้ก้อนอันนี้ ทางขวามือนี่ก้อนแอฟริกานี่ของแอฟริกานะครับผมแต่อันนี้ของจันทบุรีนะครับผมอันนี้ของจันทบุรีเห็นไหมมันจะความสวยมันจะแตกต่างกันตอนนี้จะมีขาของจันทบุรีเนื้อมันจะต่างกันนะครับผม ของของแอฟริกาเนื้อสวยๆก็มีนะครับผมสวยๆ แต่มันก็ยังสวยสู้ของพลอยจันทร์ไม่ได้ราคามันถึงแตกต่างกันอันนี้ผมเอาพลอยของแอฟริกามาให้ชมนะครับผมเพราะว่าผมของแอฟริกาพลอย star sapphire แอฟริกาผมยัง ไม่ไม่ค่อยได้เอาออกมาวันนี้ผมเอาออกมาเอามาให้ชมกันนะครับเนี่ยพลอยก้อนเยอะเนี่ยชุดนี้ก็ประมาณสัก สิบกว่ากิโลนะครับที่ผมออกมาเนี่ย ชุดนี้ประมาณสักสิบกว่าโลแต่ที่ผมเจียระไนออกมาแล้วก็คือพวกนี้นะครับผมที่เจียระไนออกมาแล้วนะครับผม เอามาดูอันใหญ่ๆนี่ที่ครับทีนี้เม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่ที่สุดมันจะใหญ่เท่าไหร่นะครับผมเนี่ยพวกนี้ใหญ่ๆหมดทั้งนั้นหมดเลยนะครับผมเนี่ย อ่านะเม็ดเม็ดนี้ขนาดกลางเม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับผม เม็ดใหญ่มันจะโอ้เม็ดนี้หนักเจ็ดสิบสองกะรัตเลยนะครับผมเห็นไหมเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับมีพลังมาก คือเม็ดใหญ่เท่าไหร่มันยิ่งพลังมากนะครับผมเนี่ยตามความเชื่อของคนโบราณตั้งแต่โบราณคือเม็ดใหญ่มันมีพลังมากพละกำลังแข็งแข็งคนคนตัวใหญ่ก็มีพลังมากรถยนต์คันใหญ่ก็มีพลังมากเนี่ยเห็นไหม สวยด้วยนะครับเม็ดนี้มีเหลือบมีเหลือบนะครับผมเม็ดนี้เจ็ดสิบ สองกะรัตนะครับผม เจ็ดสิบสองกะรัต เจ็ดสิบสองกะรัต กะรัตละร้อยก็ เจ็ดพันสองร้อย แต่ผมลดราคาพิเศษให้ได้ครับ ห้าพัน ได้นะครับผมสนใจติดต่อมาได้ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สวยนะครับเม็ดนี้มาดูเม็ดต่อไปนะครับเม็ดใหญ่อีกนะครับผมนะไล่ไปทีละเม็ดเม็ดค่อยๆใจเย็นๆนะครับผมเนี่ย เม็ดนี้ก็สวยนะครับเม็ดเม็ดนี้เม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับผม เม็ดนี้แปดสิบ เม็ดนี้แปดสิบกะรัตเม็ดนี้ไม่ค่อยสวยเต็มที่เหมือนกับเม็ดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเอาเอาให้ชมเปรียบเทียบนะเม็ดเม็ดนี้มันมี ตำหนินิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นแปดสิบกะรัตนี้ ลดลงมาได้ สามสี่ พันได้นะครับผมเพราะฉะนั้นสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเอามาชมเม็ดต่อไปนะครับเม็ดนี้ เม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับเม็ดนี้ก็สวยอ่าเม็ดนี้ก็สวยนะครับผม เม็ดนี้ก็สวย อ่าเม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับผม เม็ดนี้แปดสิบเก้าโอ้โหหกโทษนะฮะ หกสิบเก้ากะรัตนะครับผมหกสิบเก้ากะรัตนะครับเกือบเจ็ดสิบ อ่าเกือบเจ็ดสิบนะครับเม็ดนี้ก็ ราคาก็ประมาณสัก ห้าพันกว่าบาทนะครับผมอ่าเม็ดนี้ประมาณนี้ประมาณเท่าไหร่เม็ดนี้ เม็ดนี้ห้าสิบห้ากะรัตนะครับผมเม็ดนี้ห้าสิบห้ากะรัตกะรัตละร้อยก็ห้าพันห้าพัน แล้วเม็ดนี้ก็ มันความสวยก็ระดับปานกลางเม็ดนี้ก็ประมาณสัก สามพัน ได้นะครับหรือ สองพัน กว่าบาทขึ้นไปได้นะครับผม มาชมเม็ดต่อไปนะครับผม เม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆมีพลังมากเม็ดนี้ จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับผม เม็ดนี้ห้าสิบแปดกะรัตนะครับห้าสิบแปดกะรัตเม็ดนี้ราคาก็ประมาณสัก สามพัน กว่าบาทนะครับผม สามพัน กว่าบาทนะฮะ ชุดนี้ ห้าเม็ดเม็ดนี้สวยนะครับ เม็ดเม็ดนี้เนื้อเนื้อออก Green Sapphire ออกสีเขียวนะครับผม เม็ดนี้หกสิบห้ากะรัตหกสิบห้ากะรัตเม็ดนี้ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผม สี่พัน สามพัน กว่าบาทเม็ดนี้ก็สวยนะครับผมเม็ดนี้มีเหลือบมีขานะครับผมเม็ดนี้มีเหลือบถ้ามีเหลือบนี้ส่วนมากจะมีขานะครับผมหกสิบสองกะรัตหกสิบสองกะรัตเม็ดนี้ก็ประมาณสัก ห้าพัน หรือ สี่พัน กว่าบาทนะครับผม ทีนี้มันมีเม็ดเม็ดนี้ก็เหมือนกันเม็ดนี้ก็ มีเหลือบเหมือนกันน่าจะมีขานะครับผม สามสิบสี่กะรัตเม็ดนี้ก็พันกว่าบาทนะครับผมพันกว่าบาทนะฮะ มาดูเม็ดใหญ่สองเม็ดเหลือทีนี้เม็ดใหญ่สองเม็ดนี้ เม็ดนี้จะใหญ่หนักหนักเท่าไหร่นะครับผมถึงร้อยหรือเปล่านะครับผมเม็ดนี้หนักถึงร้อยหรือเปล่า ร้อยสี่สิบเอ็ดกะรัตเลยนะครับร้อยสี่สิบเอ็ดกะรัตเห็นไหมใหญ่มากเลยนะครับเม็ดนี้ร้อยสี่สิบเอ็ดกะรัตนะครับ ร้อยสี่สิบเอ็ดกะรัตสวยนะครับผม สวยมากเลยนะ ร้อยสี่สิบเอ็ดกะรัต ร้อยสี่สิบเอ็ดกะรัตนะครับผม สวยนะครับนี่ ในร้อยสี่สิบเอ็ดกะรัตอ่าตัวนี้ สวย นะ ส่องดูไฟใกล้ๆนะครับ มีเหลือบมีเหลือบสวยเนื้อก็ใช้ได้นะครับ เม็ดเม็ดนี้ ก็ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมขายราคาพิเศษเลยนะครับไม่ถึงกะรัตละร้อยนะครับผมกะรัตละ ห้าหกสิบเท่านั้นเองนะครับมาดูเม็ดเม็ดสุดท้ายเม็ดนี้นะครับผมเม็ดนี้เม็ดนี้จะใหญ่จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับผมเม็ดนี้ใหญ่ที่สุดนะครับมาดูนะชั่งพร้อมกันเลยนะครับ เม็ดนี้หนักร้อยเจ็ดสิบสามกะรัตใหญ่ที่สุดเลยที่ผมเจียระไนเอามาในชุดนี้นะครับร้อยเจ็ดสิบสามกะรัตเม็ดนี้ก็ ขายถูกๆครับเม็ดนี้ ก็ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผม เจ็ดพัน กว่าบาทเหมือนกันนะครับผมสองเม็ดใหญ่นี่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับร้อยสี่สิบกว่าร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับผมถ้าชอบเม็ดไหนก็ ติดต่อเข้ามาได้ศูนย์หกสามสี่สามสี่ศูนย์เก้าสามศูนย์เม็ดนี้เม็ดนี้ก็สวยนะครับเม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะเม็ดนี้ผมยังไม่ได้ชั่งดู อ่าเม็ดนี้หนักยี่สิบเก้ากะรัตยี่สิบเก้ากะรัตเม็ดนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ได้นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะลดพิเศษพิเศษให้เลยนะครับถ้าใครติดต่อมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมติดต่อมาก่อนก็ได้ก่อนยังไม่มีตังก็บอกไว้ก่อนได้นะครับจองไว้ได้นะครับผมเอาพลอยที่สวยงามมาชมเนี่ยพวกนี้ครับผมพลอยที่สวยงามมาชมเป็นพลอย Star Sapphire อัญมณีแห่งความรักความสมหวังนะครับผมเป็นอัญมณีแห่งความรักความสมหวังนะ ปัจจุบันนี้หาขุดได้ยากมากแล้วนะครับผมหาขุดได้ยากมากแล้วพลอยของ Star Sapphire ซึ่งมีความแข็งในระดับเก้าเป็นอัญมณีความรักความสมหวังเนี่ยมันจะแตกต่างกันระหว่างพลอยสตาร์ จันทบุรีกับพลอยสตาร์ของแอฟริกาอย่างผมที่เนี่ยผมจะมาเอามาให้ชมเปรียบเทียบกันนะที่ผมกั้นไว้มุมหนึ่งไอ้มุมด้านนี้เป็นของแอฟริกามุมด้านนี้เป็นของจันทบุรีเห็นไหมครับสีมันจะต่างกันไหม เนี่ย สีจะต่างกันไหมเนี่ยเอาให้ชมนะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ของของจันทบุรีนะครับผมนี่เนื้อเนื้อมันจะต่างกันนะครับส่วนตัวนี้เป็นของ แอฟริกานะครับผมตัวนี้เป็นของแอฟริกา เนี่ยอันนี้ของแอฟริกา ตัวนี้ของแอฟริกา บางเม็ดก็สวยสวยเหมือนกันนะครับผมอย่างเม็ดเม็ดนี้เม็ดนี้จะมีขาเม็ดนี้จะมีเม็ดนี้คล้ายๆกับพลอยจันทร์เลยนะครับผมเนี่ย เนี่ยเม็ดนี้มีขาสวยด้วยนะครับ อันนี้เป็นพลอยแอฟริกาอันนี้เป็นพลอยจันทบุรีนะครับผมเราเอาข้อมูลเปรียบเทียบมาให้ชมกันนะครับในเป็นพลอย Star Sapphire นะครับเป็นอัญมณีแห่งความรักความสมหวังนะครับสนใจติดต่อมาได้ศูนย์หกสามสี่สามสี่ศูนย์เก้าสามศูนย์นะครับผมเนี่ยเอามาให้ชมกันเป็นพลอยก้อนดิบนะครับชุดนี้ประมาณสิบกิโลนะครับเอามาให้ชมกันส่วนที่นี้คือเจียระไนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่เจียระไนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าสนใจไซส์ขนาดไหนราคาคุยกันได้นะครับผมราคาคุยกันได้หรือต้องการพลอยจันทบุรีหรือพลอยแอฟริกาได้หมดแต่พลอยจันทบุรีราคาจะแพงกว่าของแอฟริกานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำอัญมณีสวยงามไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับผม